สวัสดีค่ะ วันนี้ขอลง YouTube นะ
เอ้าเหรอ
วันนี้สงกรานต์น่ะอยากออกไปหาผู้ชายเอาพูดอ่ะ
จะบ้าเหรอก็ ก็นิดนึงนะปกติก็
เหรอ
ปกติก็แมนอ่ะ
อืม
อืมแต่ว่าก็อยากทำนิดนึงก็ลงเห็นคนคนนู้นคนนี้เขาลงกันไงก็เราเออก็อยากดูบ้าง
อืม
โอเคก็อืม
มองมองกล้องหน่อยสิตัวเธอ
ไม่อยากจะมองมองก็สวยอะเข้าใจป่ะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งผู้ชนีทั้งหลายก็ทำกับข้าวกับข้าวกันไปก็จะเออเออก็มองกันแต่เราก็ไม่อยากทำนู่นทำนี่ก็เออก็โอเค
อืม อืม อยากออกไปเล่นสงกรานต์เลยแต่ว่าไม่ไม่มีใครมาจับมา แต่ต้องจ่ายตังค์ยี่สิบสามสิบให้เด็กมาปะแป้งอ่ะ
น่าเบื่อผู้ชายแบบว่าอืมจับโน่นจับนี่ตลอดเลยอะ
อืม อืมก็ชอบเหมือนกันให้จับมา
บางทีก็ไว้หนวดไว้เคราเพื่อกลบเกลื่อนนะแต่ว่ามันอืมก็ไม่ได้อะแบบอืมดูดีตลอดอ่ะอืม
ก็ไม่รู้เห็นเขาเล่น Socialcam เฟซบุ๊กเฟซบุ๊กอยากเล่นบ้าง
ก็อยากทำอะแต่ว่าที่แรกก็ไม่ได้คิดอะไรเข้าใจป่ะแต่ไม่ได้คิดอะไรเลยอะ
เออ
ก็แมนซะขนาดนี้อะกล้ามเกิมใหญ่
อืม อ้าว
อย่างอื่นก็ไม่รู้ว่าแล้วแต่คิดเองแล้วกันแต่ว่าเออก็ซิกแพคอะไรแบบเนี้ยเข้าใจป่ะแต่ว่าอืมก็นิดนึงอ่ะอืม
อืม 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 ตัวเก่งพอแค่นี้อะกด กด
กดบ้ากดโบเลยแล้ว
เฮ้ย
อืมตาย
กดเฮ้ย มึงกดเดี๋ยวนี้ไม่กูต่อยนะ เอ
<laughs> ฟีฟ่าน
อจบ จบปะ จบปะ บอกตองอืม
ไม่ อีกอีกนิดนึง
อืมไป
ก็แบบว่านะอืมก็ยังโอเคอยู่ก็แบบอืมทีแรกก็เหงาเหงาก็
เอาอีกบอ อ๋อ ไปถอยรถจะไป
เออถอยบ้าอะไรไถดีกว่าไหมล่ะอืมก็โอเค
อืม
อ๋อโอเคโอเคแล้วกันก็แบบอืมก็ไล่ๆกันมา
อืม พอเถอะแค่นี้แค่นี้นะเพื่อนๆ
อืม ทีนี้ก็ขี้จะแตกอยู่แล้ว
เออโอเค
โอเคจบจบไปบ๊ายบายอืม
bye bye จบปะจบ จบไหมจบ ไม่จบ จบ
กดนะกดไม่กดต่อยอ่ะเอา